โอเค สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะฮะ ก็อยู่กับรายการ Skill ที วี หลังจากนี้เออห่างหายไปนานนะฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปมาสักพักนะฮะ แต่เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับคลิป ไม่ได้เกี่ยวกับ cast เกมนะฮะ วันนี้ก็จะมา อ่า เปิดเกมในเกมอ่า Sdg สงครามหุ่นจิ๋ว นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ part นี้ คือผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมกำลังเล่นอยู่ใช่ไหม ในแล้วก็ไอเกม Sdg สงครามหุ่นจิ๋วเนี่ยมันหาโหลดไม่ได้ตามอ่าพวก Play Store หรือว่า App Store <laughs> อะไรพวกนั้นนะ ต้องหาเอาในเพจอ่า Sdg สงครามหุ่นจิ๋วพิมพ์ไปนะเดี๋ยวก็เจอ ก็จะมีทั้งของ Android แล้วก็ของ iOS นะ ก็จริงๆก็อยากจะหาคนมาเล่นด้วยนะ เพราะถ้าสังเกตดีๆคือ ก่อนหน้านี้นะ ผมเคยเป็นอ่าผู้นำนะยูเนียมแคนหรือกลุ่มกิลอะไรพวกนี้นะ แต่ตอนนี้นะ เห็นไหมฮะ ชื่อผู้นำฮะสกิลน้อย คุณน้อยเป็นอยู่ฮะและสมาชิกมันมีอยู่แค่สองคน นะฮะยูเนียมก็เวลสิบสี่กากๆนี่แหละครับ ก็ ผมเป็นรองผู้นำอ่า แต่ก่อนผมก็เป็นผู้นำแต่ผมออกไปไงด้วย ที่ว่า <laughs> ด้วยที่ว่าตอนนั้นอ่ะ คือ นะครับก็อยากจะ เลิกเล่น แต่สุดท้ายก็กลับมาเล่น ซึ่งตอนเนี้ยผมเวลร้อยแปดเป็นรองผู้นำอยู่ ซึ่งคุณน้อยเนี่ย นะแปะเลยแล้วกันคุณน้อย ดูข้อมูลไม่ได้เหรอ สงสัยต้องไปดูในรายชื่อเพื่อน นะ อ่ากดรายชื่อเพื่อน อ่า ผมก็เวลสูงแล้วล่ะ แต่ถ้าถามว่าเวลสูงก็จะไปตีกับเวลอย่างคุณน้อยหรือเปล่า ตีครับ นะคุณน้อยได้ถามเราไว้นะคุณน้อยเวล แปดสิบเจ็ด ซึ่งนักนักบินในเกมนี้นะ ก่อนที่จะมาดูคุณน้อยเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบคร่าวๆก่อนว่าทำไมผมถึงอยากมาตีเขา คือผมก็ไม่ได้มาดวลกับเขานานแล้วนะ ซึ่งเนี่ยจะเห็นนะว่าตรงเนี้ยจะเป็น เอส อาร์ นะ ก็คือจะเป็นหุ่นที่ อ่าแรงสูงที่สุดในเกมแล้วนะ ซึ่งทักษะก็จะ ค่อนข้างสูง ซึ่งนักบินนั้นก็ไม่เกี่ยวครับ ก็จะให้ดูเฉยว่าหุ่น S ก็จะเป็นหุ่นที่ถือว่าหาครอบครองได้ เป็นหุ่นที่มีศักยภาพพอสมควร หุ่น A ก็คือหาครอบครองได้ง่ายดาย ถ้าเอาง่ายดายสุดก็คือหุ่น C ครับ อ่า ซึ่งนั่นไม่เกี่ยว ซึ่งผมจะบอกว่านักบินของคุณน้อยที่ได้มานะครับ ได้มาจากการเดา เดาวิจัย เอ้ย แต่แจ็คพอตนี่ ก็คือ นี่ฮะเทพหยิกอัลมูโรเล ซึ่งเป็นนักบินที่มีความเร็วสูงนะ เพราะเป็นผลที่ได้รับนี่ <laughs> ผลที่ได้รับก็คือ speed นะ ก็คือความว่องไวจะเหนือกว่านักบินธรรมดา แล้วก็เป็นหุ่น เอ้ย ไม่ใช่หุ่น เป็นนักบิน เอส อาร์ ด้วย ก็เลยจะเหนือกว่านักบิน S หรือ A อะไรพวกนี้นะฮะ ซึ่งคุณน้อยเนี่ยเขาบอกว่าเขาได้เรียนเต็มแล้ว ความเร็วของนักบินยังอยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ ถือว่าเยอะนะ ซึ่งผมเนี่ย นะ ดันด้นมาจนถึงเวลร้อยแปดนี่คือ ไม่มี ไม่มีนักบิน เอส อาร์ เลยสักคน อ่า ไม่มีจริงๆ คือไม่เคยเฉียด นะฮะ คุณน้อยนี่เฉียด คุณน้อยตกใจแทบจะช็อก <laughs> นะก็ on ล่าสุดวันนี้แสดงว่าเมื่อเมื่อกี้ on เมื่อกี้เลย นะซึ่ง ก็จะนักบินของคุณน้อยก็จะมีเนี่ยฮะ เห็นไหมกรอบสีเหลืองอลามนะ มาดูความเร็วของหุ่นกันนะว่าความเร็วเขาอยู่เท่าไหร่ แต่ดูข้อมูลหุ่นไม่ได้เหรอได้ดิไม่ต้องดูได้ผมจำได้ว่าดูได้นี่ไง speed เรื่องความเร็วนี่อยู่หกหมื่นกว่านะ ความเร็วของหุ่นคุณน้อยเร็วที่สุดก็น่าจะเป็น นิวกันดั้มเพราะนิวนี่เป็นหุ่นสายสัมภวุธจะมีความเร็วสูงอยู่แล้ว ผมจะลองหาหุ่นที่เร็วที่สุดของผมดู มีเครื่องไหนสู้ได้ไหม หุ่นที่เร็วที่สุดของผมเหรอเดี๋ยวขอดูก่อน หุ่นสายจู่โจมไม่เร็วเท่าไหร่ จู่โจมมันพอดีพอดีพอดีตัว อาจารย์บาสนี่มันไม่ดียิงไม่ได้ ก็ต้องหาโอ๊ย หายใจเข้าไม่ทัน ต้องหาหุ่นสาย speed ซิ อ่านี่ไงสัมภวุธ เอทูน่าจะเร็วสุดแล้วมั้ง แค่ห้าหมื่นเองสู้ไม่ไหว นักบินมันไม่ใช่นักบินสายความเร็วด้วยแหละเดี๋ยวขอดูอาเลลูยานี่นักบินสายความเร็ว speed อยู่เอ้ารีบกดไป ของผมมันก็ห้าหมื่นกว่าแหละแสดงว่าคุณน้อยเนี่ยนะว่าผมประมาณหมื่น หมื่นหนึ่งได้ แล้วคุณน้อยบอกนี่นูนี่ยิงทีนี่ กระจายนะสะบัดเลยคุณน้อยบอกยิงทีนี่เจ็บหนัก โอเคหลังจากที่เราดู โอ้ยนิ้วนี่เร็วจังเลยเรา อ่าเป็นคนที่นิ้วนี่เร็วมากฝึกกล้ามเนื้อมาอย่างดีไม่ใช่ นิ้วเร็วนะสัมผัสเร็ว เรามาสำรวจก่อนนะว่าคุณน้อยนี่วางหุ่นอะไรมามั่งแล้วก็อธิบาย skill กันเลย หุ่นตัวนี้ ลาซิเอล กันดั้มโอเคบวกแปดยังไม่ยังไม่ถึงเวลเก้าสิบ ถ้าคุณน้อยถึงเวลเก้าสิบคงจะแข็งแรงน่าดู ทักษะพิเศษก็คือกระจาย damage แบบสุ่มให้หุ่นสี่ตัว ก่อนครบ turn ที่สามจะใช้ อี เอ็น ทั้งหมดที่เหลือ แปรผันเป็นค่าพลังโจมตีอ่าที่ อะไร อี เอ็น ที่เหลืออ่าคูณด้วย สองจุดห้า ก็จะได้เป็นพลังโจมตีนั่นเองถ้าหมื่นหนึ่งก็เท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน อ่าเพิ่มความแม่นยำด้วย นั่น นะหุ่นตัวต่อไปก็เป็น อ่าเจ้าเนี่ย เป็นอะไรนะ Extreme Gundam นะชื่อนี้มีเขียนว่า Extreme เนี่ยจริงๆก็คือ Raphael เมื่ออ่า เอช พี ต่ำกว่ากี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้นะผมจำไม่ได้เพิ่ม อี เอ็น เท่าไหร่ไม่รู้ แล้วก็เมื่อ เอช พี ต่ำกว่ารู้สึกจะสามสิบหรือเปล่า อืมน่าจะใช่นะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะระเบิดตัวเองฮะ แล้วก็จะ ทำ damage นี่ใส่ทุกตัวในทีมเรา บูเฟเมื่อ เอช พี ต่ำนี่ก็จะทำการ heal ให้เพื่อน นูก็จะคิดตามจำนวนอ่าอีกฝ่ายหนึ่งยิ่งอีกฝ่ายหนึ่งมีจำนวนเยอะเท่าไหร่ หุ่นก็จะมีความเร็วกับทักษะอ่าที่ค่อนข้างเยอะเท่านั้น ก็คือพูดได้ว่าถ้าหาก ถ้าหากหุ่นอีกฝ่ายหนึ่งน้อย ตัวเองก็จะอ่อนแอตามไปด้วย แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่ เพราะเขาจะมีทักษะพื้นฐาน จี พี ศูนย์ สาม เดนโนเบียม กระจาย damage นะฮะในการยิงแต่ละนัดจะกระจาย damage ออกไปกี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้ผมจำไม่ได้ของคุณน้อยเนี่ย ดับเบิลโอ โจมตีอีกฝ่ายโดยไม่คำนวณพลังป้องกันนะฮะคำนวณ เอช พี ตัวเองถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมี เอช พี เท่าไหร่ก็เอามาหักลบกับ เอช พี ตัวเอง โจมตีแต่ละครั้งจะไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ตัวเองนะ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือถ้าหมื่นหนึ่งตีเบาสุดนี่ต่อให้อีกฝ่ายปัดป้องได้อะไรยังไงก็คงจะประมาณสี่หมื่นแล้วมั้ง ช่างมัน นะส่วน Justice ถ้าหากตายแล้วจะสร้างโล่ให้ตัวหุ่นตัวต่อไปนะ ก็ตามนั้น ก็ก็ ยิ่งอยู่นานยิ่งแข็งแกร่งสรุปง่ายๆเลย ส่วนกษัตริยานี่ก็จะออกมากันให้เพื่อนได้ นะฮะ ส่วนสุดท้ายบูวอล์ก ก็จะอ่า อืมอะไรนะ ลืมแล้ว จะฮิวให้เพื่อน อ่าฮิว เอช พี กับ อี เอ็น ให้เพื่อนทุก turn ติดต่อกันได้กี่ turn ไม่รู้ โอเค มาเลย ลอง คุณน้อยถามว่า จะเป็นยังไง อ่า เราก็จะมาดูกันว่าจะเป็นยังไง ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละ ลด speed ก่อนเลยแค่หนึ่งพอ อืม อ่า ยิงเข้าไป อ่า เกิดอะไรขึ้น อ่า ยิงละ นะ ซ้ายมือก็เป็นของผมนะ skill N ของคุณน้อยจะเป็น skill น้อยนั่นแหละ นะคุณน้อยอยู่ทางซ้าย ปิว นะอ้าว ผมก็ระเบิดฮะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า เอช พี มันเหลือเท่าไหร่ มันถึงจะ เพิ่ม speed เป็นสองก็แล้วกัน อ่า ค่อยดูทันตาหน่อย โอเค มาแล้ว นูของคุณน้อย ยิงมาแล้วหนึ่งนัด มืดไปแล้วอาโมโล ฮะ ผมก็จะสรุปผลได้แล้วล่ะ หลังจากนี้ก็คือคุณน้อยจะแพ้นั่นเอง อืม โอเค คุณน้อยแพ้ตั้งแต่ จี พี ศูนย์ สาม นะฮะ เครื่องที่สอง เครื่องที่สาม อ่า จี พี ศูนย์ สาม อยู่เครื่องที่สาม ก็ถ้าใครเล่น หรือสนใจเกม Sdg นี่ก็ นะฮะ ผมอยู่เซิร์ฟเวอร์ที่แปด นะ ยูเนียมก็ low level นะ เลเวลต่ำๆ <laughs> ชื่อ ยูเนียม เลเวลต่ำ นะ ก็ ไอ ดี ของ ยูเนียม ก็คือ แปดสิบสาม นะฮะ สนใจก็ ขอเข้า ยูเนียม ได้รับหมด ตอนนี้ เพราะอยู่กันแค่สองคนจริงๆ นะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขออ่าจากลาไปก่อนนะ จะรีบทำคลิปลงนะ เพราะหลังจากนี้ก็คิดว่าคงจะไม่ได้ทำแล้ว โอเค สวัสดีครับ